สวัสดีค่ะท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ๊นางนำโชคนะคะสำหรับมื้อนี้แอดจะพาไปพบกับลาวพัฒนานะคะก่อนที่จะไปพบลาวพัฒนามาฟังคำเตือนก่อนนะคะคำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดขอบคุณค่ะค่ะพี่น้องท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านคะสำหรับมื้อนี้เป็นวันที่ยี่สิบแปดธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เนาะค่ะเนาะเป็นแรงของวันที่ยี่สิบแปดค่ะท่านผู้ชมค่ะหลังจากที่แอดเสร็จภารกิจแล้วแอดกสิพาท่านผู้ชมไปพบกับลาวพัฒนาในงวดวันที่ยี่สิบเก้าธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เนาะค่ะเนาะลาวพัฒนาสำหรับงวดวันที่ยี่สิบเจ็ดที่ผ่านมานะคะท่านผู้ชมค่ะทั้งอาจารย์หนึ่งและอาจารย์สองนะคะก็พลาดไปนะคะแนวทางลาวพัฒนาของทั้งสองอาจารย์ก็หลุดไปทั้งสองอาจารย์นะคะก็ขอโทษขออภัยท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามเนาะค่ะเนาะก็เป็นแบบนี้ล่ะค่ะท่านผู้ชมคะเลขก็มีเข้าและมีหลุดนะคะเพราะฉะนั้นเราต้องใส่วิจารณญาณในการรับชมเนาะค่ะเนาะก็ใส่ความพินิจพิจารณาพอสมควรเนาะค่ะเนาะถ้าสมมติว่ามันเข้างวดหนึ่งงวดต่อไปมันอาจจะเข้าหรือบ่เข้าก็ได้เฮาก็เล่นเบาลงนะก่อนเนาะสำหรับตัวเลขนะคะแนวทางของงวดวันที่ยี่สิบเก้าธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ทั้งอาจารย์หนึ่งและอาจารย์สองก็ได้ส่งมาให้แอดแล้วนะคะซึ่งอาจารย์ก็บอกว่างวดนี้ถูกแน่นอนนะคะอาจารย์ก็บอกว่าจังสี่เนาะค่ะเนาะจะถูกหรือบ่ถูกแอดก็รับรองให้บ่ได้เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมก็นำไปพิจารณานำไปเฮ็ดการบ้านเอ่อจะดีที่สุดนะคะท่านผู้ชมค่ะซึ่งมื้ออื่นสองทุ่มครึ่งของวันที่ยี่สิบเก้าธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เฮาจะไปกินตำลาวแล้วก็หอบเงินกลับมาเช่นเคยค่ะท่านผู้ชมค่ะซึ่งงวดนี้นะคะอาจารย์หนึ่งและอาจารย์สองก็ให้มาเรียบร้อยแล้วค่ะอาจารย์หนึ่งเพิ่นก็ให้บนไปที่วิ่งเจ็ดนะคะเลขสามตัวก็คือสามเจ็ดห้า เจ็ดห้าแล้วก็หกเจ็ดหก เจ็ดเจ็ดส่วนล่างวิ่งหกนะคะหกสาม หกห้า สามสองนะคะท่านผู้ชมสำหรับอาจารย์สองบนสองหนึ่งเจ็ดเม็ดเดียวนะคะและไอ้บนสองตัวหนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด หนึ่งเก้า ศูนย์หนึ่งเน้นไปที่หนึ่งเจ็ดนะคะเลขสามตัวก็เน้นตัวเดียวก็คือสองหนึ่งเจ็ดนะคะท่านผู้ชมส่วนล่างล่างก็คือ หกสอง เน้นที่หกสองนะคะ แล้วก็หกหก หกเก้า อันนี้คือตัวเลขแนวทางของอาจารย์หนึ่งและอาจารย์สอง ของลาวพัฒนาประจำงวดวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ แอดก็อยากให้ท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ได้ใช้วิจารณญาณในการรับชม ได้เฮ็ดการบ้าน ได้พิจารณา ในความเหมาะสมที่เราจะเสี่ยงซื้อเนาะค่ะเนาะ สำหรับงวดนี้แอดก็ขอให้ท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่าน โชคหมานร่ำรวย ถูกหวยลาวพัฒนายกช่องไปนำกันเนาะค่ะเนาะ แอดกะมีของดีมาฝากท่านผู้ชมเพียงแค่นี้ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ โชคดีโชคหมานร่ำรวย อย่าเจ็บอย่าจน คิดสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนา เดินทางปลอดภัยไร้กังวลเนาะค่ะเนาะ ปีใหม่ขอให้ทุกท่านโชคดีร่ำรวยร่ำรวยทุกคนทุกคนเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ ขอบพระคุณมากนะคะ ที่กรุณาเข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ ถ้าอยากไม่อยากพลาด ข่าวสารเด็ดๆดังๆก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย